งามไหมเอ่ยพี่น้อง งามไหมคะ งามไหมงามไหม ยอดอวบๆมัน นี่ละมุนจะเข้า freezer แต่เพื่อนๆจ๋านี่ละมุนจะเข้า freezer ล้างสองสามน้ำจ้ะเพื่อนๆจ๋า เสียงรถจะดังนะเพื่อนๆ ใส่ถุงจ้ะเพื่อนๆจ๋า เรียงเรียงใส่ถุง นี่มันก็ได้สองถุงนะคะเก็บไว้ให้เพื่อนๆดู ไม่ซิปมัน ได้สองถุงจ้าเพื่อนๆสองถุง ถุง เข้า freezer กัน จ้าเพื่อนๆนี่ก็คือผักกูดที่นีละมนไปเก็บมานะจ้ะ เดี๋ยวนิลมนตัดนิดหน่อยออกทิ่ม ไอ้เก็บหมวกแดงๆเพิ่นออกเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า จะเอาไว้ผัด ไว้ต้ม ไว้ยำ แล้วก็อะไร แกงส้มอ่ะพี่น้อง แซ่บ แกงส้มแซ่บ หมู่เฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บติดใจเลยพี่น้องเลย แกงส้มใส่ปลาเนาะ ใส่กุ้งใส่อะไร แกงส้มผักกูดจ้ะเพื่อนๆจ๋า งามบ่ งามบ่ นี่ อ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า อันนี้นิลมนจะไว้ชุบแป้งทอดจ้ะ ไว้ชุบแป้งทอด ไว้ยำ ไว้อะไรเนาะ อ่อนๆเลยจ้ะ งามบ่ งามบ่ นี่คือผักกูดที่นิลมนไปเก็บเด้อพี่น้องเด้อ อ่อนๆจ้ะ อ่อนๆ อันนี้แบบขอดๆมันเนาะพี่น้อง เลือกไว้จ้ะ จะเอาเข้าฟรีเซอร์จ้ะเพื่อนจ๋า จะเอาไว้ทำต้มยำกะสิแซ่บอยู่เนาะ หนูว่าเนาะ จะเอาไว้ทำแกงส้ม อร่อยติดใจ เพื่อนทำให้กินแล้วติดใจ เพื่อนๆจ๋า แกงส้มอร่อยมาก แกงส้มผักกูด ไม่เหม็นไม่เขียวจ้ะเพื่อนๆจ๋า มือแหละ เฮ้ย อร่อย เอาไว้ผัดน้ำมันหอย เอาไว้ลวกกินกับน้ำพริกเนาะ กินได้กับน้ำพริกทุกอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ทำได้หลากหลายเมนูเนาะ แซ่บๆจ้ะ ชุบแป้งทอดเนาะ ยำใส่วุ้นเส้นเนาะ อุ้ย อ่อนๆ อวบๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวนิลมนจะล้างเข้าตู้ไว้นะคะ นี่คือผักกูดที่นิลมนไปเก็บมานะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวแล้วค่อยมาดูในเมนูต่อๆไปเนาะ ที่นิลมนจะเอาออกมาทำให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า